วันนี้อาจจะดูบรรยากาศแปลกๆ background เป็น เนี่ยครับภูเขา สวัสดีครับผมเต้ CLASSICCAR CARAVAN ครับวันนี้มาก็กับคุณโอด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอครับ
เพื่อนรักคู่หูผม วันนี้อาจจะดูบรรยากาศแปลกๆ background เป็น เนี่ยครับภูเขา มาดู
เราอยู่เขาเรดาร์นะ
วันนี้เราอยู่บนเขาเรดาร์นะครับชื่อเขาเรดาร์นะครับอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ จริงๆที่เรามากันวันนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะมานั่งดื่มกันวันนี้2คน เอารถบ้านมาจอดสัก2คันเนาะ
ตั้งใจแค่นั้น
ตั้งใจแค่นั้น
จริงๆ
แล้วก็ตั้งใจไปตั้งใจมาก็เลยคุยกับโอว่าโอเราต้องขออนุญาตเนาะ
ใช่ก็ทำเรื่องขออนุญาต
โอก็ไปทำเรื่องขออนุญาต
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อย
ก็ต้องขอบคุณเนาะ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอตาคลีหลายๆท่านที่เอ่ยคงไม่หมดนะครับ
ใช่ใช่
ก็ พอที่ตั้งใจกัน2คัน2คน
สองเลย
มานั่งดื่มกัน
ใช่ใช่
แล้วก็มันเกิดเดี๋ยวให้กล้องแก้งลองแพนหมุนไปหนึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับให้กล้องเดินหมุนหนึ่งรอบว่า วันที่เราตั้งใจกันมานั่ง2คนวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ความตั้งใจของเราตั้งใจแค่นั้นจริงๆนะครับ
มาได้ไงนะจุดนี้
ในความตั้งใจของเราเนี่ยฮะเราก็ตั้งใจว่าอำเภอตาคลีเนี่ยเป็นอำเภอที่ผมตั้งโรงงานอยู่เวลาที่คนโทรมาถามผมว่า อยู่ที่ไหน ตาคลี ตาคลีเหรอ
<laughs> มาประเทศอะไรวะ
ประเทศอะไรตาคลี ตาคลีเนี่ยเป็นเมืองที่สวยน่าอยู่สงบนะครับมีธรรมชาติบรรยากาศวันนี้ก็อยู่บนเขานะฮะบนเขาก็อากาศเย็นๆลมพัดสบายเลยนี้ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวยังหนาวอยู่เลยเนาะ
ยังไม่สูงสุดเลยนะเราขึ้นมาแบบกลางนิดๆกลางนิด
ยังไม่สูง จุดที่เรามาจอด ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถเอามาเต็นท์เอาอะไรมากางได้แต่วันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็ไม่
ใช่
จะบอกว่าไงดีไม่ได้มีการเตรียมการอะไรนานนะถ้าวันนี้ผมไม่ได้ชวนใครไม่ได้เชิญใครเนี่ยอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ
ใช่
วันนี้ที่มาเนี่ยคือรู้อยู่แล้วมันจะเกิดปัญหาขลุกขลักนะฮะแต่ว่าก็พยายามทำให้มันไม่มีปัญหานะครับด้วยความเตรียมพร้อม ผมกับโอเป็นสายแคมปิ้งแบบรักสบายนะครับ ผมไม่รักลำบากนะครับบอกเลยว่าจะให้แบบไปแคมปิ้งลำบากฝนตกเปียกไม่ได้นอนไม่โอเคนะครับเราแคมปิ้งมันต้อง
แอร์เย็นเพลงดัง ใช่ใช่
นะครับก็อย่างที่เห็น แอร์ต้องเย็นอย่างน้อยเครื่องปั่นไฟต้องมีนะฮะลิเธียมต้องมีนะครับ
ครับ
บรรยากาศนู่นนี่นั้นก็ว่ากันไปนะครับมันก็เป็นการ ทำงานแบบมีความสุขด้วยนะคุณโอนะ
มันก็สนุกอ่ะเห็นทุกคนสนุกอะนะมาไกลๆน้องๆมาจากกรุงเทพหนึ่งหมู่บ้าน
เราเรียกกันเป็นหมู่บ้านเดี๋ยวพาไปดูหมู่บ้านทักทาย
ดูหมู่บ้านไปดูหมู่บ้าน
นะ นี่น้องๆก็มากันไกล
อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะอันนี้แบบ
ยังสวัสดีครับ
มากันเลยสวัสดีครับ
นี่ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
อันนี้ผมพอดีกำลังถ่ายคลิปพี่ป๋อง
อ๋อครับผมสวัสดีครับผม
อันนี้พี่ชายที่น่ารักของเรายังไม่เคยนอนรถบ้าน
ยังครับผมวันนี้
วันนี้โดนหลอกมา
ไม่หลอกสิไม่หลอกสิแอร์เย็นเพลงดังอาหารมีพี่
นะ พาเด็กๆมาด้วยนะครับสวัสดีครับลูก
แหมมีแสงไฟเนาะพอดี
ครับ
สวัสดีลูกๆสวัสดีค่ะ
พา ลูกๆครอบครัวมาด้วย
ก็มาลองนอนรถบ้านกันนะครับสัมผัสบรรยากาศแคมปิ้งแบบสบายแคมปิ้งลำบากเราไม่เอาเดี๋ยวไปดูหมู่บ้านอื่นต่อ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมนั่งก่อนนะ สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
พอดีพี่ถ่ายคลิปกันอยู่ครับ
เดี๋ยวพี่กำลังถ่ายคลิปแล้วก็มาเยี่ยมเยียนน้องๆ
ครับ
คือจำลอง mini meeting ที่จะเกิดขึ้นในปลายปีด้วยอันนี้เป็นหมู่บ้านแรกที่แรก 1.1
อันนี้หมู่บ้านของ
หมู่บ้านน้องทิศ
น้องทิศที่ยกหมู่บ้านเล็กๆมานะครับ
น้องทิศ
วันนี้ก็ยังยืนยันเรียนยันว่า เราแคมปิ้งไม่ลำบาก แคมปิ้งแบบลำบากฝนตกแล้วต้องหลบไม่เอา ดูเด ดูโต๊ะเด ไอ้ขวดเขียวๆนี่ไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
ไม่ใช่ฮะ
เป็นน้ำปลา พูดได้ปะโอเคมันคือน้ำปลา <laughs> นะบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะรถบ้านเราก็จะมีแอร์นะทุกคันก็มีเครื่องปั่นไฟ แล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็มีลิเธียมด้วยนะครับเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ไม่ต้องลำบากนะครับใครจะบอกว่าแคมปิ้งลำบากไม่ลำบากไม่จริงนะครับ แล้วก็ ถ้าจะกางเต็นท์ก็ว่ากันไปนะฮะ ในส่วน
เดี๋ยวเราจะเริ่มปิ้งย่างนะได้เว
เดี๋ยว
ลา
เอาตรงนี้ก่อนอันนี้ warm เริ่ม warm ยังไม่ร้อนเท่าไหร่เดี๋ยวส่วนที่พอเริ่ม แดดร่มลมตกกว่านี้อีกอันนี้ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆแล้วนะเริ่มมีลมพัดๆละเดี๋ยวกลางคืนแหมเรามาคุยกันต่อโอเคครับ
โอเคครับ
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I'm trying.